มาฟังตัวเลขแนวทางเพิ่นว่าเพิ่นได้มาเนาะเพิ่นบ่อยากออกกล้องว่าซั่นเพิ่นบ่อยากออกกล้องสาวอุดรก็เลยถ่ายดอกไม้นี่ล่ะเอาฟังเสียงเพิ่นเว้าได้มาแต่แต่ไสเกาะเลขนะ
โอ้ยได้ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าให้ฟัง
ฮะ
ว่าเลขมันถูกมาสามงวดสี่งวดแล้ว นี่งวดงวดที่สี่ว่ะเพิ่นว่า เขาให้มาแปดแปดเจ็ด งวดที่ผ่านมาเขาให้หนึ่งห้าหนึ่ง มันบัดออกเก้าห้าหนึ่ง
งวดนี้ได้ตัวใดก็
งวดนี้ได้แปดแปดเจ็ด
อั่นเขาเจ้าได้มาแต่ไส
ก็เพิ่นมานำหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นนอนอยู่นา บัดนานาเพิ่นบัดเป็นภูมิภูมิบัดดีแม่นบ่ ถามเพิ่นเพิ่นว่าให้ฟัง
โอ้ภูมิภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอกบ่จ้ะ
ครับ ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอกแล้ว มาบอกมาแต่งวดหกสี่สี่พู้น
บอกถูกมาแต่งวดหกสี่สี่
อือ ถูกมาเรื่อยเรื่อย ก็จนงวด งวดว่างมันออก ว่างวดว่างหั้นมันออกเก้าห้าหนึ่งเดะเนาะ เพิ่นก็มาบอกอีก
บ่
เพิ่นว่าเพิ่นได้แปดแปดเจ็ด
งวดนี้ได้แปดแปดเจ็ดเป็นเลขมาแต่ไร่แต่นาไอ้ภูมิเจ้าที่เพิ่นแม่นบ่จ้ะ
อืม ภูมิภูมิเจ้าที่เพิ่นบอก
โอ้ก็เลยได้แปดแปดเจ็ด
ก็เลยได้แปดแปดเจ็ด
แต่ว่าเขาเจ้าถูกมาหลายงวดแล้วแม่นบ่จ้ะ
ถูกมาสามงวดแล้ว
ถูกมาสามงวดแล้ว
อืม สามงวดแล้ว
งวดนี้เพิ่นก็เลยได้แปดแปดเจ็ด
เพิ่นก็ได้แปดแปดเจ็ดเพิ่นบอกเพิ่นฝันฝันเจ้าที่มาบอก
ฝันแต่ว่าเจ้าที่มาบอกบ่ อ๋อได้แปดแปดเจ็ดเอาจ้ะไอ้หวยไอ้เพิ่นว่าเพิ่นได้มาไอ้เพิ่นเมือบ้านแหมจ้ะเพิ่นก็เลยได้หวยมาแต่บ้านเพิ่นพู้นล่ะเขาเจ้าถูกมาหลายงวดแล้วว่าซั้นสาวดอนก็เลยว่าให้มาออกกล้องให้แหน่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากอายกล้องเพิ่นอยากอายกล้องเอาแต่เสียงได้บ่ว่าซั้นสาวดอนก็เลยให้เบิ่งดอกไม้เนาะจ้ะสาวดอนก็เลยให้เบิ่งดอกไม้นี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้องนำสาวอุดรเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ขอแต่เสียงขอแต่เสียงก็ได้
ไปถามเพิ่นใหญ่อีกกันนะถือว่า
เพิ่นก็เลย <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งว่าซั้นบัดสิไปก็ยังว่าลองเบิ่งลองเบิ่ง แปดแปดเจ็ดจ้ะตัวเลขแนวทางงวดนี้เนาะจ้ะแปดแปดเจ็ดเด้อของไอ้เพิ่นได้เพิ่นนอนนาบ่บ่อ้ายเพิ่นนอนนาบ่
เพิ่นนอนนา ภูมิเพิ่นดีอยู่หั้น
อ๋อเพิ่น
มันเป็นของเก่าโบราณหลายอยู่
โอ้มันเป็นของเก่าโบราณหลาย
อืม อืม
เพิ่นก็เลยได้
ภูมิเลาดีเดะ พ่อใหญ่เลาว่า
อืมภูมิภูมิดีค่ะ
ภูมิภูมิ ภูมิเพิ่นมาบอก
แสดงว่าเขาเจ้าได้มาหลายงวดแล้วเดะเนาะอ้ายเนาะ
เนี่ยงวดที่สี่
งวดที่สี่
อืม สามงวดมานั่นถูก มันบ่เข้าเข้าสามตัวว่างว่าง ฮะอัน เก้าห้าหนึ่งเขาให้หนึ่งห้าหนึ่งเนาะ
โอ้ไอ้ภูมิให้มาหนึ่งห้าหนึ่งมันออกเก้าห้าหนึ่ง
เราว่า เอองวดว่าง
แต่เก่าออกสามตัวเลยแม่นบ่
อืมออกสาม
แต่เก่ามันเคยเข้าสามตัวออก
หกสี่สี่เราก็ได้เนาะ
หกสี่สี่ก็ถูก
เออออกมาจากหกสี่สี่หกสี่สี่
แสดงว่าเขาเจ้าได้มาหลายงวดแล้วตั่วซั้นเนาะ
อืม
ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะเพิ่นว่าเขาเจ้าได้มาหลายงวดแล้วว่าซั้นลองเบิ่งเนาะจ้ะเลขก็มีแค่หางเดียวหนึ่ง
เพื่อนปังเพื่อนปัง
เผื่อมันปังเผื่อมันปังว่าซั้นอ้ายเพิ่นว่า
เลขหางเดียว
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่ยอมเข้ากล้องแหมเพิ่นบ่ยอมให้เข้ากล้องให้สาวอุดรสาวอุดรก็เลยถ่าย ไอ้ข้างบ้านสาวอุดรนี่ล่ะสวยๆงามๆมาให้ เบิ่งเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ได้มาหางเดียวนะจ้ะ หางเดียวตัวเลขแนวทางงวดนี้ <coughs> มันก็เป็นตา ตาลองเบิ่งอยู่เนาะจ้ะมันบ่คือเลขสูตรเลขคำนวณเนาะไอ้เลขไอ้ คันเลขสูตรเลขคำนวณมันมันก็หลายหางเนาะจ้ะมันก็ซื้อยาก
เลขต้องการเลขต้องการ
อันนี้มันเป็นเลขความฝันแหมจ้ะมันเป็นเลขความฝันซื้อง่ายๆ
เจ้าที่มาบอก
ฝันว่าเจ้าที่มาบอกบ่อ้าย
ภูมิเพิ่นบอกภูมิเจ้าที่เพิ่นบอก
ภูมิเจ้าที่เพิ่นบอกว่าซั้น ก็
ภูมิเพิ่นดีเด้
เขาเจ้าถูกมาหลายงวดแล้วว่าซั้นว่าจ้ะ เขาเจ้าถูกมาหลายงวดแล้วเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นผ่านมาสาวอุดรก็เลยถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยว่าให้ได้อยู่แนวทางน่ะแต่ว่าอย่าให้ออกกล้องเด้อว่าซั้นว่า คนหล่ออยากอายกล้องนะบ่กล้าออกกล้อง ก็เลยขอแต่เสียงเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นก็เว้าให้ฟังแหล้วเนาะจ้ะ เพิ่นว่าไอ้เขาเจ้าเว้าให้ฟังเพิ่นว่าเขาเจ้าถูกมาหลายงวดแล้วไทบ้านเดียวกันกับเพิ่นล่ะจ้ะ เพิ่นเมือ อั่น บ้านเนาะเพิ่นก็เลยได้มา เขาเจ้าถูกมาหลายงวดแล้ว เจ้าที่เนี่ยจ้ะเป็นเจ้าที่อยู่ไอ้ไร่อยู่นาเพิ่นเนาะ ไอ้เห็นบ่ห่าห่าลางห่าลางหม้องเนาะจ้ะ ไอ้นำรั้วนำสวนนำไร่เราเนี่ยก็จะ มีเจ้าที่เจ้าทาง มีเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ห่าลางหม้องก็แม่นห่าลางหม้องก็บ่แม่นนะจ๊ะแต่ว่าหม้องนี้ของเพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วเดะ ถูกสามตัวพร้อมเด้อจ้ะเข้ามาสามตัวตรงตรงแต่ว่างวดว่างหนึ่งหั้นบ่เข้าสามตัวเด้อจ้ะ ไอ้เพิ่นให้หนึ่งห้าหนึ่งเลขเพิ่นออกเก้าห้าหนึ่งแหมจ้ะงวดว่างหนึ่งหั้นเด้อ แต่ว่าไอ้สองสามงวดคืนหลัง <coughs> ถูกมาตั้งแต่งวดหกสี่สี่พู้นแหมจ้ะ อันนั้นเขาเจ้าเข้าเต็มเต็มเลยจ้ะไอ้งวดหกสี่สี่นะ เข้ามาแต่พู้นล่ะจ้ะ อั่น ก็มา มีงวดว่างหนึ่งหั้นของเพิ่นเข้า เพิ่นให้มาไอ้ หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่ง <coughs> หนึ่งห้าหนึ่งแต่ว่ามันเลขมันออกอยู่ที่เก้าห้าหนึ่งแหมจ้ะงวดว่างหนึ่งหั้น เพิ่นก็เลยเข้าแค่สองตัวแต่เก่าไอ้ สิได้สามตัวแหมจ้ะ สิเป็นไอ้คันบ้านเราก็สิฮ้อง เจ้าเจ้าไร่เจ้าเจ้านาเนาะผีไร่ผีนาไปจั่งซั้นแหมจ้ะ เพราะว่าภูมินาเขาเจ้า ภูมิภูมิภูมินาเขาเจ้ามันดีแหมจ้ะให้โชคให้ลาภลูกหลานอยู่บ่เซาเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางเพิ่นก็บ่มีหลายหางมีแค่หางเดียว มีแค่หางเดียวตัวเลขแนวทางของเพิ่นน่ะ แปดแปดเจ็ด แปดแปดเจ็ดเด้อจ้ะ แปดแปดเจ็ด แปดแปดเจ็ด เราก็มาตัดเล่น แปดแปดเจ็ด มันซื้อง่ายๆเนาะจ้ะ หันสามมุมเลยเด้อจ้ะ หันสามมุมมุมเลยเนาะจ้ะ เผื่อมัน เผื่อมันพลาดเนาะ หันสามมุมเลย แล้วก็สิตัดเล่นได้อยู่ที่ ไอ้ แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดแปดแม่จ้ะ เลขมาซื้อง่ายเนาะจ้ะ เลขมันซื้อง่ายเด้อจ้ะ บ่หลายหาง แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดแปด ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ มื้อ เอ่อ มื้ออื่นนี่เนาะจ้ะ มื้ออื่นก็วันรวยวันรวยแล้วจ้ะ วันรวยวันรวยวันหวยออกแล้วจ้ะ มื้ออื่นนี่นะ อย่าลืม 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 อย่าพลาด สนใจไอ้ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ ของที่เพิ่นฝันก็จัดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันก็สิวันสุดท้ายแล้วเด้อ มันสิวันสุดท้ายแล้วเด้ มื้ออื่นก็เป็นวันรวยวันรวยวันหวยออกเนาะจ้ะ สาวอุดรก็เลยสิฟ้าว สิฟ้าวเอาตัวเลขแนวทางลงให้เนาะจ้ะ เพราะว่ามื้ออื่นก็วันรวยวันรวยวันหวยออกแล้วเด้ หางเดียวเนาะจ้ะ แปด เอ้ย แปดแปดเจ็ด แปดแปดเจ็ด ตัดเล่นได้ก็สิอยู่ที่ แปดแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด ไอ้ ไอ้มาไอ้ขายของให้จักบาทนะจ้านะ ได้ยินบ่มาขายของให้จักบาทนะจ้า ไอ้สาวอุดรเทิงอัดคลิปเทิงขายของแม่จ้ะ ก็เลยเทิงยากแหม ได้ยินตัวเลขแนวทางของไอ้เพิ่นนี่ล่ะ ไอ้สาวอุดรก็เลยฟ้าว บ่มีผู้อยู่ไอ้หน้าบ้านให้มื้อนี้ก็เลยสิมาอัดคลิปหม้องนี้ให้เลยล่ะจ้ะ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ ชอบก็จัดเนาะจ้ะ ขัดก็ผ่านเด้อ เป็นแค่แนวทาง มีแค่หางเดียวเนาะจ้ะ แปดแปดเจ็ด แปด แปดแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด มีหางเดียวเท่านั้นเนาะจ้ะ เป็นเลขพระภูมิเจ้าที่เด้อ พระภูมิเจ้าที่คือว่าไอ้ผีไร่ผีนาเพิ่นมาบอกเนาะจ้ะ เอาจ้ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สุดท้ายสาวอุดรก็ฝากช่องเนาะจ้ะ สาวอุดรพารวย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ ในการสร้างไอ้ ในการไอ้ทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะ สุดท้ายสาวอุดรพารวยก็ขอบคุณสวัสดีจ้า